สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ ดอกจานพาเลาะ ขณะนี้ผมยืนอยู่ สยามสแควร์วัน วันนี้จะพาท่านมาเที่ยวชม ถนนคนเดินสยามสแควร์ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆของคืนวันศุกร์ เด็กนักเรียนเยาวชนไทย จะมาแสดงความสามารถ ตรงถนนคนเดินแห่งนี้นะครับ สยามสแควร์ เป็นแหล่งนัดพบปะวัยรุ่น มาทุกยุคทุกสมัยแล้วนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ ถนนตรงกลางนี้ได้ปิดการจราจร ให้คนเดินอย่างเดียวครับ บรรยากาศก็จะออกไปทาง ถนนคนเดินของเกาหลีของญี่ปุ่นไปอย่างนั้นครับ เรามาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you. Sing along to my stereo. Oh, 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 to my stereo. Oh, oh, sing along to my stereo. If I was to know school now,
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right.
คืออะไร
One, two, one, two, hello, hello, one, two, two, hello, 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 hello.
เดินมาจนสุด ฝั่ง จะถึง MBK Center แล้วครับ มาตรงนี้ เขากำลังทำบูธ คงจะมีงานต่อไปนะครับ นี่ครับพนักงานกำลังทาสี นั่นก็คืองาน Netflix 8 สยามเกม 2 นะครับ เอสนะครับเอสเครื่องดื่มเอสครับกับ Netflix จะมาเปิดคอนเสิร์ตตรงนี้ครับเห็นเวที แล้วก็บูธ กิจกรรม คิดว่าคงจะเริ่มขึ้นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้แหละครับ นี่แหละครับคือสยามสแควร์ ถนนคนเดินโฉมใหม่ อัปเดตล่าสุด ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม DokJaan พาเลาะ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ